หัสต่อจากพวกผมอยู่แล้ว
โอ้ ผมก็อยากจะทดสอบว่าคุณเนี่ยแข็งแรงพอที่จะปกป้องสายรหัสเราได้หรือเปล่า
โอ้ย กินอะไรกันมาบ้างเนี่ยกลัวไปหมดแล้วเนี่ย
พี่อาร์คมันดู
กินอะไรกันมาบ้างเนี่ย
ไม่น่าเอาสายนะ
ไม่ส่วนพี่เนี่ยไม่อยากเอาเปรียบแค่อาร์คอาร์มก็เหมือนกัน
ครับพี่ตะวัน
เราอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
เวลาที่เขาไม่ได้ไปฟิตเนสเนี่ยเราจะเป็นลูกเหล็กให้เขาได้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือเตรียมกันมา
ถ้าเขาจะต้องวันนี้เขาแบบเฮ้ยพี่ขี้เกียจออกไปยิมว่ะ เป็นลูกเหล็กใช่ ส่วนนี้ก็ทดสอบว่าเฮ้ยในยามฉุกเฉินเนี่ย เกิดแบบอ่ะไปทะเลด้วยกันแล้วอาร์มเหยียบแมงกะพรุนเอาเดินไม่ได้ขึ้นมา ทำไงครับ
มันต้องทำไงครับ ถ้าเขาเดินไม่ไหวเนี่ย
เดินอยู่ริมทะเลปุ๊บ
สมมติว่าต้องฝากก่อนแป๊บนึง
ในคืนที่แสงจันทร์นวลผ่องอ่ะอาร์มก็เดินอยู่ที่ริมทะเลแล้วก็ไปเหยียบเข้ากับ แมงกะพรุนไฟกล่อง เจ็บแค่นี้เหรอ เจ็บมากๆอ่ะ
ล้มแล้วต้องทำยังไงนะ
อยากพูดอะไรไหม
เดินไม่ได้เลย
จริงเหรอ
ตอนนี้พิษอยู่เกือบหัวใจแล้วอะ พิษอยู่บริเวณสะดือแล้ว
อย่าตัดสินใจนาน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเบตาดีนทาก็หายอาร์ม
ยุคไหนเนี่ย
สักทีสิอยากดู
ก็อยากรู้ไหวปะ
ไม่ไหวแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกลองเรียกที่รักดูที่รักดู ลองเรียกที่รักดูแล้ว
ที่รัก
เรียกขนาดนี้แล้วนะ ฉันต้องเสิร์ฟยังไง
จังหวะนี้
เดี๋ยวกูเดินไปโรงพยาบาลเองก็ได้
เอมี่กำกับเล่นตามเรื่องเลยผู้กำกับ
โอเค
ครับผม พี่ฟอสเดินเข้าไปเห็นพี่อาร์คอุ้ยน้องอาร์มเป็นอะไรอ่ะน้องอาร์มเจ็บมากไหมอุ้ย งั้นเดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาลนะลุกไหวไหม ไม่ไหวอ่ะอุ้ยงั้นเดี๋ยวพี่อุ้มแล้วกัน
ปึ้งจบ เสร็จปุ๊บพี่อาร์ตดันเดินไปเหยียบหิน อาร์มบ้างแล้วที่ต้องเป็นคนอุ้ม เรื่องโรงพยาบาลก็ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยหายเจ็บทันทีเลย
โอเคผ่านไหมผ่านแหละผ่าน
ผ่านไหมคะ
ผ่านไหม
ได้สร้อยไปให้น้องโทมัสฟอกนะครับ
เย้
หนึ่งเส้น
เฮ้ยนี่พูดถึงโทมัสฟอก ผมคาดหวังเลยนะ วันที่น้องเขาจะออกมาโลดแล่นเนี่ย จริง ผมอยากรู้มากเลยมันจะเป็นยังไงโทมัสฟอกเนี่ย
อยากรู้ว่าน้องจะดื้อไหมเพราะนี่ชอบดื้อๆมาก เป็นแฟนคลับยายสังมากพี่เดช
ยายสังน่ารักเนาะ
น่ารักนะเป็นเกมเด็กดี
อุ่นยาย
เหมือนมาก
เดี๋ยวพาแกไปเรียนร้องเพลงด้วยช่วงนี้เสียงแกกำลัง
พี่อาร์ค <laughs> หลังจากที่เรียนจบแล้วแล้วก็ฝึกงานแล้ว ก็คงไปทำงาน แล้วก็งานอดิเรกก็คือไปรับไปส่งอาร์ม
คือรวยมากเลย
ฮะ
งานไม่ทำรับส่งอย่างเดียว
ก็รวยอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าในเรื่อง
เพราะว่าจริงๆพี่อาร์คเนี่ยเขาเป็นญาติห่างๆกับเพื่อนชื่อท็อปเป็นกงสีบริษัทรวยอยู่แล้ว
เป็นกงสีเหรอ
ใช่ก็รวยไม่รู้จะทำอะไรก็รับส่ง
เอาเป็นเพื่อนกัน
เป็นญาติห่างๆญาติห่าง
อ๋อญาติห่าง ทำธุรกิจร่วมกัน
เป็นกงสีร่วมกัน
อ๋อก็ว่าได้
แล้วก็มีแบบว่า
แล้วก็มีแฟนคนเดียวกัน
เป็นฝั่งแม่เนี่ย
อ่ะฮะ
ชื่อพี่กัน
อ๋อ
เขาทำบริษัทเกมอันนั้นอ่ะจริงๆอยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ก็คือรวยหมดเลยนะ
ฮะ
รวยหมดเลย
รวยหมดเลย
เออ
ใช่ เอาล่ะ
น้องอาร์ม
ครับน้องอาร์มเหรอครับ
ก็หลังจากเรียนจบก็ไปฝึกงาน แต่น้องอาร์มเนี่ยไม่ทำงานเพราะน้องอาร์มขี้เกียจแต่จะมีงานอดิเรกอย่างเดียวคือ
กินเหล้า
เข้าซีนด้วยทีไรเห็นเมาทุกทีเลย ก็ต้องกินเหล้าป่ะ
อันนั้นแค่จิบๆครับ
เอาจริง
อันนั้นแค่จิบๆเฉยๆแต่งานอดิเรกจริงๆเนี่ยคือให้พี่อาร์คมารับไปส่งแค่นั้น
มีอะไรอีกไหม
แล้ว
อยู่เป็นคนสวยขา
สวยไม่พอก็เหนื่อยหน่อยนะ
คนสวยขาขาไม่ไหวเลย ขาไม่แรงเลย
คนสวยขาช่วยทำงานหน่อย
ไปทำงานหน่อย
ช่วยทำงานหน่อย
แค่นี้เลยน้องอาร์มงานอดิเรกมีแค่นี้เลยงานหลักด้วย
คือสวยไปวัน
ใช่
อ๋ออันนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งเนอะสวยเป็นวัน
ใช่ครับ
ๆแต่ประกอบอาชีพนี้ได้อยู่
ไปถึงไงนะพี่เต้
ได้
ได้ประกอบ
โงเฮงทำได้
อ่าฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาคงจะทำงานได้ไม่นานผมว่าเดี๋ยวเขาจะไปเป็นนักข่าวแล้วผมว่า
เออใช่
นักข่าวนี่คืออะไรตามไม่ทันมาก
อะไรนะ
อ๋ออ๋อ
เนี่ยไม่ได้ตามเพื่อนเลย
เรื่องต่อไปกูเล่นเป็นอะไรไม่รู้ เล่นเป็นอะไร
เป็นคุณหมอหรือเปล่า
หมอไหนล่ะแหม